พ่อแม่ทะเลาะกันเด็กก็จำนะฮะ พ่อแม่มีพฤติกรรมอะไรไม่ดีเด็กก็จำ แล้วก็มองว่านี่คือสิ่งธรรมดา วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะมานำเสนอนะครับ ก็คือเรื่องของวัยต่างๆ ผมอ้างอิงถึง หนังสือที่เรียกว่า Practical Ayurveda นะครับ ในเชิงของอายุรเวทเนี่ย เราแบ่งวัยออกเป็น สาม ช่วง หลายคนคงได้ยินคำว่าปฐมวัย มัชฌิมวัย และปัจฉิมวัยนะครับ สำหรับหนังสือเล่มนี้ขออนุญาตกล่าวถึงนิดหนึ่งนะครับ ที่มาเนี่ยคือ Sivananda Yoga Vedanta Centre นะครับสำหรับคนที่เขียนนั้นเป็นอาจารย์นะฮะ เป็นระดับอาจารย์ สามท่าน ชื่อสวามีธุรกานันทะ สวามีไกลาสนันทะ และสวามีศิวทัสนันทะ สามคนนี้เป็นลูกศิษย์ของสวามีวิษณุเดวานันทะ ซึ่งเป็นศิษย์เอกของสวามีศิวนันทะอีกที สวามีศิวนันทะเนี่ยถือว่าเป็นคนที่สำคัญมากในการที่เอาโยคะและเอาอายุรเวทเนี่ยออกจากอินเดียแล้วไปทำให้เกิดความรุ่งเรือง ความมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับในซีกโลกตะวันตก คราวนี้หนังสือ Practical Ayurveda ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีช่วงเล็กๆอยู่ช่วงหนึ่ง ช่วงนี้เขาจะบอกว่า ชีวิตเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสามเฟสหรือสามช่วง คราวนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเกี่ยวกับช่วงปฐมวัยเนี่ย ผมอยากจะเรียนให้ทุกท่านรู้จักกับธาตุทั้งห้าในเชิงอายุรเวทก่อน อายุรเวทเนี่ยเขาบอกว่าสุขภาพหรือว่าชีวิตคนเราเนี่ยประกอบไปด้วยห้าธาตุ นะฮะ นั่นก็คือดิน น้ำ ลม ไฟ อากาศ ทั้งห้าธาตุเนี่ยจะประกอบขึ้นมาเป็นร่างกายเราเป็นชีวิตจิตใจอะไรต่างๆของเรา จากห้าธาตุเนี่ย มันก็จะมีสองธาตุที่เด่นๆในแต่ละช่วงชีวิต แล้วก็จะมีสองธาตุที่เด่นๆในแต่ละคน สองธาตุที่ว่านี้มันจับคู่กันออกมาเป็นสามคู่ คู่แรกเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ากัปปะ กัปปะเนี่ยคือมีส่วนผสมของธาตุดินและธาตุน้ำที่เด่น คู่ที่สองเรียกว่าปิตตะ ปิตตะเนี่ยจะมีส่วนผสมของน้ำกับไฟที่เด่น ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเรียกว่าวาตะ วาตะก็จะมีส่วนผสมของลมกับอากาศที่เด่น วันนี้เราจะมาพูดถึงวัยอันดับแรกเลย ผมเรียกว่าปฐมวัย หนังสือเล่มนี้เรียกว่ากัปปะเฟสหรือ Kapha Age นะครับ กัปปะอย่างที่เรียนจุดเด่นของมันคือดินกับน้ำเด่นขึ้นมา ผมยกตัวอย่างเช่นเวลาเราคลอดออกมาใหม่ๆ หรือเราอายุน้อยๆ สักประมาณ ไม่เกินห้าขวบอะ ร่างกายของเราอ่ะก็จะยังอ่อนนุ่มนะครับ มันมีความเป็นน้ำอยู่มาก ยิ่งชัดเจนมากเลยเวลาเป็นเด็กทารกที่เพิ่งคลอดออกมาใหม่ๆ กล้ามเนื้อยังน้อยมากนะครับ แล้วก็ยังอ่อนปวกเปียก นั่งก็ยังไม่ได้เลยนะฮะ เหมือนกับน้ำเลยใช่ไหม เราจะเอาน้ำมาทำเป็นรูปร่างอะไรต่างๆ นี่ยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงแรกเนี่ยคือธาตุน้ำเนี่ยถือว่ามีอิทธิพลมากๆเลย และในขณะเดียวกัน เราซึ่งเป็นคนดูแลทารก คนดูแลเด็กเล็กๆแบบเนี้ย ก็จะต้องระวังไม่ให้เด็กเนี่ยเกิดอันตรายจากน้ำด้วยเหมือนกัน เช่น อย่าให้นมบุตรเยอะเกินไป เพราะการให้นมบุตรเยอะเกินไปอาจจะทำให้เขาสำลักก็ได้ อย่าให้เขาดื่มน้ำเยอะเกินไป ทำให้สำลักด้วยเหมือนกัน นม น้ำ สำลักเข้าไปนี่คือเข้าไปในปอดนะฮะ เกิดเสมหะและทำให้เกิดความลำบากได้นะครับ ให้นมแล้วให้น้ำแล้วก็ต้องเอาเขาตั้งๆด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ไหลย้อนแล้วมันก็ออกมาอีก เนี่ยฮะเป็นสิ่งที่เราจะต้องระวังจริงๆนะครับ คราวนี้พอเด็กเริ่ม เอ่อ เจริญวัยขึ้น นะครับ มันก็จะเข้าสู่ช่วงที่สมองเขาเนี่ยเริ่มพัฒนา เอาละตรงนี้แหละครับ คือช่วงของที่ว่าธาตุดินเนี่ยเข้ามามีอิทธิพล คุณสมบัติของดินคืออะไร คุณสมบัติของดินคือซึมซับครับ ใส่อะไรเข้าไปดินเขาซึมซับไว้หมด ฉะนั้นเราใส่ของดีเข้าไป เด็กก็ซึมซับ เรียนรู้ เราใส่ของไม่ดีเข้าไป เด็กก็ซึมซับและเรียนรู้เหมือนกัน อาจารย์ผมเนี่ยสอนนะครับ บอกว่าในช่วงประมาณสัก แปด ถึง สิบเอ็ด สิบสอง ปีเนี่ย ทางอินเดียเขาจะเรียกว่าซัมสการา ซัมสการาอาจารย์จะใช้คำว่าเป็นช่วงบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ ช่วงบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ก็หมายถึงว่าเป็นช่วงสร้างนิสัยนั่นเอง ซึ่งอาจารย์ผมเนี่ยบอกเลยว่ามันสำคัญกว่าช่วงที่เป็นวัยรุ่นด้วยซ้ำ เพราะช่วงที่เป็นวัยรุ่นนั้นเนี่ยนะฮะ ธาตุไฟเนี่ยมันแอบ กระพือขึ้นมาเยอะมากนะฮะ ดังนั้นจะไปสอนอะไรเนี่ยมันสอนยากอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะ แต่ช่วงที่เป็นซัมสการาเนี่ยช่วงดินแบบล้วนๆเลยนะฮะ เพราะฉะนั้น พ่อแม่ทะเลาะกันเด็กก็จำนะฮะ พ่อแม่มีพฤติกรรมอะไรไม่ดีเด็กก็จำแล้วก็มองว่านี่คือสิ่งธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่มีลูกมีหลานนะครับ ช่วง แปดถึงสิบสอง ปีจะต้องดูแลเขาดีๆ เอาแต่ของดีๆให้เขาเรียนรู้ให้เขารู้จัก อย่าให้เขารู้จักของไม่ดี นะฮะ อันนี้เพื่อที่จะสร้าง ภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ภูมิคุ้มกันทางสมอง ให้เขารู้จักแต่ของดีๆ อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่แบบผมว่าสำคัญมาก นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยธาตุดินก็จะมีอิทธิพลต่อเขาไปเรื่อยๆ ในเรื่องของการเรียนรู้ เรียนรู้ เรียนรู้นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติเรามองไปที่ระดับอุดมศึกษานะครับ ระหว่างอายุประมาณ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง หรือบางคนต่อปริญญาโทอาจจะจบที่ประมาณ ยี่สิบห้ โอ้ช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงที่ คนที่อยู่ในช่วงวัยนี้จะเก็บเกี่ยวความรู้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ เก็บเกี่ยวทัศนะความคิดเห็นต่างๆของคนรอบตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ จะเป็นเพื่อน จะเป็น นักคิด นักเขียนอะไรต่างๆนะครับ และนี่คือปฐมวัยหรือที่เรียกกันว่า Kapha Phase ช่วงแห่งการเรียนรู้ ช่วงแห่งการเตรียมตัวที่จะเข้าสู่ปิตตะเฟส หรือมัชฌิมวัย วัยของการทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวและสร้างครอบครัว สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเราพบกันในคลิปหน้ามัชฌิมวัย สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากทาง YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีเนื้อหาสาระดีๆที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพของทุกๆคนให้ดูกันอีกมากมายครับ อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสักคลิปหนึ่งจากเราเลยนะครับ ขอบคุณครับ